ไม่ว่าใครทำอะไรเจออะไรไม่เป็นใจอาจเป็นเรื่องไม่ถูกใจวุ่นวายกันพันละวันอาจโดนเมาบ้างโดนแซะนี่อันนะว่ากันไปโลกมันกว้างงงงบางใจอยู่กันทำยังไง
โอเค วันนี้ทุกคนนะคะ เราจะมาเอ่อ reaction กับซิงเกิลใหม่ของ BNK โฟร์ตี้เอท นั่นก็คือเพลง warota People นั่นเองเนาะ วันนี้ก็ลองเป็นครั้งแรก เราจะมาดูกันว่าเอ่อ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง มาดูกัน อืม มีความแบบเป็นฟิล์ม มีความเศร้าเออหงอยหงอย นี่เจนนิสอ่าปัน มีความตกใจ เป็นน้องแมวด้วยนะ
ไม่ว่าใครทำอะไรเจออะไรไม่เป็นใจอาจเป็นเรื่องไม่ถูกใจวุ่นวายกันพันละวัน
ชอบความมามิวตอนแรกมากเลยเมื่อกี้
อาจโดนเมาบ้างโดนแซะนี่อันนะว่ากันไปโลกมันกว้างงงงบางใจอยู่กันทำยังไง
แต่อาจจะมาเต้นแทนที่จะให้ จีจี้อยู่ข้างหน้าสุดมาแบบเป็นโมเมนต์ไป
ถ้าไม่เชื่อเรื่องที่มันยังไม่ได้ก็ถึงความจริงก็ไปคุยหาต้นตอทำปวดหัวจะดีไหมเนาะอย่าเพิ่งมาทำกังวลหัวมันมองเสียเวลาชีวิตไม่ต้องเก็บไว้เรื่องกวนใจจะไปเล่นนะใคร
ไม่ชอบฉากนี้อุ้ม น้องมิวตัวเล็กมาก
จะทำอะไร จะเยอะจะแยะ
ไม่เอาไม่ก่อนนะลุมก่อนลุมก่อน
อย่าไปใส่ใจได้ไหมเรื่องสำคัญปล่อยมันไปอย่ามองอย่าดูปล่อยมันให้ดับไปโยนทิ้งมันไว้อย่ายึดติดที่ปัญหาเก่าๆเรามา happy
ชอบชุดมากอะชุดสวย
ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโกนเอาร้องให้ดังออกมา
สวยมากความแบบกระโปรงอะ
วารตาปีโป้ ที่มันเศร้าหรือมาไปโลกที่มันวุ่นวายแล้วมาเฮฮา
แล้วถ้าแบบ ชุดคือสวยมากเลยนะตอนแรก
ปัญหามีตั้งเยอะเรื่องตั้งแยะคิดทำไมอยู่ที่ใจเลือกจะคิดเลือกจะแค่เลือกกันไปถ้าไม่คิดวกวนนักก็เข้าใจซะแค่เข้าใจเดี๋ยวมาไปถ้ายังเยอะจะเรื่องยังแยะก็แค่โยนไป
ชอบ ทรงแบบคุณป้า
ใคร ที่เข้าใจร้ายที่คิดนอกใจให้เราจะต้องไปแค่เขาทำไมจะปฏิเสธทุกสิ่งแล จะโยนทิ้งความรู้สึกดีไปให้พ้นมาจากความเสี่ยงเพียงว่าทุกอย่างได้ที่โอ
ชอบชอบชอบ
เค ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้และที่ว่าคุณจะมีปันดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้
ชอบน่ารักน่ารักท่าน่ารักมาก
ที่มาสร้างมันไปทำไมเบลอไปจางเยอะมาระวัง
ความเชิดอ๋อ
ใคร กล้ากล้ากลัวกลัวอย่ามัวเก็บตัวแอบมองแอบดูเขินเขินอายอายเอามาชิวเอามาจอยมาเซมาเซคัมมอนคัมออนทำไมต้องมาเซบ้านโกตาโฮมาร้องด้วยกัน
เฮ้ยชอบแบบพาขวานสวย
นะหัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายไม่ต้องโดนเอาร้องให้ดังออกมาวาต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 าปีโป้
สถานที่แอบเหมือนเหมือนกับ
ที่มาสร้างให้มันไปโลกที่มันวุ่นวายแล้วมาเฮฮา
ซิงสี่ มิวะเมโลดี้ปะ
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้และที่ว่าคุณจะมีปัจจุบันตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้
คิมวะเมโลดี้เออ
ที่มาสร้างให้มันไปทำไมเบลอไปจ้า เยอะมาเราไป
ชอบ เดี๋ยว <laughs> หยุดค้างท่านี้เหรอ แล้วชอบความพาขวัญ เฮ้ย ชอบนะชอบชอบ ก็คือดีชอบ ก็คือแบบว่ามีความแบบ คลาสสิกนิดนึงมีความทรงผมแบบอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอย่างเงี้ย นะได้ เนี่ย เริ่มแรกก็จะเป็นแบบ เหมือน feel แบบ ไอ้นี่มากเลยอะ ชอบจัง โอเคหลังจากที่เราดูวิดีโอไปเนี่ยก็คือโอเคดีมากเลยนะ มิวสิกวิดีโอคือแบบชอบมากของ Warota People อ่ะก็คือมีความ แอบคุ้นๆเหมือนไปถ่ายที่เดียวกับ คิมิคิมิวะเมโลดี้เออ แอบเหมือนกันเหมือนซิงสี่ คือสวยมาก แล้วก็มีความแบบทะเลนของจีจี้ด้วยความที่จีจี้อ่ะเป็น center เพลงนี้เราก็ดูแบบเหมาะกับจีจี้จริงๆ แล้วก็ เห็นก่อนกลับมา เห็นลุงก่อนเนี่ยได้กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่หายจาก สิ่งนู้นมา ก็ถือว่านานอยู่นะ ชอบความแบบ คนที่ไม่ได้เคยเป็น center ไม่ได้เข้าติดอะไรเงี้ยได้กลับมาอย่างเงี้ย แล้วก็ยินดีกับน้อง ซี จี เอ็ม ด้วยเพราะว่าน้องก็ดูแบบสวยขึ้นสวยทุกคนเลย แต่ชอบสุดคือน้องมิวตัวเล็กอุ้มง่าย มาโดนมาอยู่อุ้ม เออ ก็หลังจากที่จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจ๊ะ เราคลิปใหม่ๆจะลงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอก ติดตามกันด้วยนะจ๊ะ